พี่ปิงมีเงิน 3,000 จัดกิจหรือซื้อแพ็คดี คลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ทุกคนคือแฟนพันธุ์แท้ช่องเส้นสนาม อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามด้วยหรือกด subscribe ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปอัปเดตใหม่ๆถ้าใครกดแล้วก็จะตามไปดูคลิปด้านในกันเลย ก็สวัสดีวันตรุษจีนกันด้วยแล้วกันสำหรับปีกระต่ายทองนั่นเองนะครับน้องๆก็สำหรับใครที่แบบว่ามีอังเปาเยอะได้อังเปาเยอะอย่าลืมมาให้พี่ด้วยนะฮะจุ๊บๆเอาละหลายๆคนถามมาว่าหลังจากที่แบบว่ากิจกรรมใหม่ล่าสุดมาก็จะเป็น Welcome to แบบว่า 23 TOTY หรือ Team of the Season นั่นเอง Team of the Year ขออภัยด้วยอย่างเงี้ยจริงๆมันมีหลายแพ็คมากๆอยู่ในตลาดไม่ว่าจะเป็นแพ็คนี้เลยที่แบบว่าออกมาสดๆร้อนๆคือขาย 5 วันกับแพ็ค super code ตรุษจีนคือแพ็คนี้เนี่ยมันย้ำแบบว่าเราใช้แค่แบบว่าหาโค้ดแบบอะไรเงี้ยซึ่งมันแบบว่ามันไม่ได้จำเป็นคนส่วนมากเขาอยากได้ตังค์นะฮะพี่รู้สึกว่าเรามีหนึ่งแพ็คหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าแนะนำมากๆคือมากดตรงคำว่า serial product นั่นเองครับนี่เลยฮะในราคา 2888 บาทนะ สิ่งที่ได้ในแพ็คก็จะมีนี่เลยฮะ E21 stat 99บวก8แน่นอนครับบวก6ถึงบวก8บวก5ถึงบวก8แล้วก็บวก3ถึงบวก8คือเงินเนี่ยได้แน่ๆเลยอะคือ 20,000 ล้าน แล้วก็เนี้ยได้แน่ก็ประมาณ 2,000 ล้านแล้วกันเต็มที่นะครับคือเงินน่ะได้แน่ๆ20,000 กว่าล้านแน่นอนแล้วก็ตัวนักเตะตัวอะไรถ้าใครดวงดีเนี่ยมีสิทธิ์ที่แบบว่าแจ็คพอตได้ของดีมากๆก็เป็นอีกอันหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นั่นเองนะครับพี่ก็แนะนำว่าถ้าใครมีงบมาซื้อเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ที่สุดนั่นเองนะครับเราก็ซื้อเลยแล้วกันครับเราก็กดยืนยันแล้วมันจะมี step 1 step 2แล้วก็ step ที่3ส่วน step ที่2เนี่ยเราก็จะได้โค้ดเหมือนกันนะครับคือสำหรับใครที่กำลังจะคิดว่าจะเติม 1,500เนี่ยพี่ว่ามาเติมแพ็คเนี้ยพี่ว่ามีโอกาสที่จะแบบว่าคุ้มกว่านั่นเองครับแล้วก็อันนี้อันสุดท้ายครับก็จะเป็นการป้องกันเวลาเราตีบวกนั่นเองนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปดูกันที่ item กันก่อนครับ item ที่ได้มาก็รู้สึกว่ามันน่าจะใช้ได้ประมาณหนึ่งกดรับไปทั้งหมดเลยแล้วกันครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา หากใครกำลังมองหา ID เทพๆราคาถูกต้องที่นี่เลย ID FIFA 4 Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ID FIFA Online 4 ไม่ว่าจะเป็นทีม M ล้วน ทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด นอกจากนี้ยังมีบริการโอน M รับดึงนักเตะหายาก และอื่นๆอีกครบวงจร ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ เอาละเราไปดูกันที่เงินก่อนนะ คือเงินเนี่ยเราได้แน่ๆ20,000 ล้านนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเปิดเคลียร์พวกนี้ก่อนละกัน ตอนนี้เรามี 356 นั่นเองนะ 356 เนาะ แต่เราไม่นับนะ เดี๋ยวเราจะนับ 20,000 ทีเดียวเลยเนี่ยอันเนี้ย อ๋อ มันมี 7 ใบเหรอ มันไม่ใช่ใบเดียวนะผู้ชม มันมี 7 ใบนั่นน่ะ โอ้โห ได้มา 15,000นั่นน่ะมันก็ไม่แย่นะครับเนี่ย มันได้มา 7 ใบ ผมก็นึกว่าได้มาใบเดียวนะ เดี๋ยวเราเปิดเคลียร์ทิ้งไว้ก่อนครับ เอาละเดี๋ยวเราไปดูกันที่นี่เลยการนักเตะก็จะมีอยู่ทั้งหมดมี 4 ใบ มีทั้งหมด4ใบก็มี 1 2 3 4 นั่นเองนะครับ เราที่แน่ๆเนี่ยพี่ว่าเราเปิดไอ้ใบนี้ก่อน ใบนี้คือโอกาสที่จะออก walk out เนี่ยมันมีค่อนข้างสูงเพราะว่า stat 99 บวกบวกเนี่ยบวก8มันจะอยู่ที่ประมาณ stat เริ่มต้น 114 แล้วปีนี้ตัวแพงๆค่อนข้างเยอะด้วยนั่นเองนะครับ มาใบแรกไปก่อนเลย ขอแค่แบบว่าไฟหล่อๆไฟหล่อๆเฮ้ยโอ้โหเดนโอ้ประตูสวีเดนใครวะเอ้ยสวิตเซอร์แลนด์ ใครน่ะยานซอมเมอร์ครับประตูสวิตเซอร์แลนด์ครับยานซอมเมอร์ครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบว่าฟอร์มดีในชีวิตจริงนะแต่ในเกมนี้ไม่ไหวนะฮะยานซอมเมอร์โอเคก็ไม่แย่ไม่แย่นะ ยานซอมเมอร์โอเคนินทาไม่ได้เลยนะครับเราเหลือการ์ดอยู่หมด3ใบครับเราเริ่มใบนี้ก่อนดีกว่าบวก3ถึงบวก5ดีกว่าอย่าเรียกว่าบวก3ถึงบวก8ดีกว่าโอกาสมันออกมันน้อยถ้าใครจะเติมก็ถ้าใครดวงดีพี่ย้ำนะถ้าใครดวงดีพี่ว่ามันมีโอกาสได้มากกว่ากิจคือกิจถ้าเราเติมไม่ครบ 10,000 นี่โอ้โหโอกาสออกนี่คือยากมากนะครับไป ใบนี้ทักทายไปก่อนใบนี้น่าจะไม่ walk out หรอกพี่ว่าเนี่ยน่าจะไม่ walk out หรอกมั้งเนี่ย ได้เป็น free agent ครับมาเป็นเซฟานมุสซาฟี่ก็เคยเป็นอดีตกองหลังของอาร์เซนอลอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะนี่มันเป็นบ่อน้ำมันเลยนะตัวนี้ เราเหลือการ์ด2ใบครับอันนี้เป็นบวก5ถึงบวก8แล้วก็บวก6ถึงบวก8 5ถึง8พี่ว่ามันก็น่าจะไม่น่า walk out มั้งแต่ว่าปีนี้พี่บอกแล้วมีแต่ปีดีนะ multi card เนี่ย 21U EBS Cap BTB LL FA Spotlight แล้วก็ Legendary Number นั่นเองครับไป walk out โชว์เขาหน่อยไปต้อนรับตรุษจีนหน่อยไป โอ้โหต้อนรับตรุษจีนเป็นปีแคปโอ้โหมีเดลเหรียญดีว่ะมีเดลแปลว่าเหรียญนะฮะไอเหรียญ ใบสุดท้ายครับไปกันอย่างว่องไวกดไปเลยครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงหรอกฮะ ใบสุดท้ายครับ L อุ้ย อิตาลีครับกองกลางรับกองกลางรับด้วย อิตาลีกลางรับใครวะน่ะโอ้โหใครเนี่ย กาเรเดนิดีนะโอ้โหถ้าเป็นบวก8ก็ stat อยู่ประมาณ117นั่นเองนะครับก็ไม่แย่นะพี่ว่าเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปดูซิว่ามันจะเป็นเยี่ยงไรนะขอดูกันนะหมดหรือยังเนี่ย โอเคน่าจะหมดเดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการดิเงินเนี่ยเราได้มา 32,000 ใช่ไหมเพราะว่าเงิน 20,000 32,000เนาะ 32,000 กับอันนี้เป็น 56,000 กับ 24 เป็น 80,000 เอาจริงประมาณ 85,000 เอาจริงประมาณ 85,000 นะพี่ว่าไม่แย่นะ 85,000 ได้ประมาณแสนหนึ่งเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าสมมติเราดวงไม่ได้เติม10,000อ่ะได้ประมาณ 2-3 แสนก็มีเหมือนกันพี่ว่าแพ็คเนี้ยใครดวงดีๆคือมันการันตีอยู่แล้วไอ้การ์ดใบเนี้ยบวก8อ่ะขึ้นอยู่ว่าใครจะดวงดีกว่ากันแค่นั้นเองนะครับก็เป็นแนวทางแล้วกันเผื่อใครที่กำลังแบบเอ้ยพี่ปิงผมควรจะแบบจัดอะไรดีครับพี่ลองคลิปนี้ไปเป็นตัวอย่างแล้วกันส่วนคลิปเปิดกินเนี่ยก็จะมีเร็วๆนี้แล้วกันครับชื่นชอบแบบว่าฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันครับหรือใครที่อยากเปิดได้อะไรเนี่ยลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้เจอใหม่คลิปหน้าบายครับ